เทศบาลเมืองเขาสามยอด ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี มีพื้นที่ 32.5 ตารางกิโลเมตร การปกครองแบ่งออกเป็น 34 ชุมชน มีลักษณะทางสังคม กึ่งเมืองกึ่งชนบท สภาพพื้นที่ติดภูเขา อาชีพหลักรับจ้างทั่วไป มีประชากร 28,955 คน 12,730 ครัวเรือน เทศบาลมุ่งเน้นการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล ตั้งแต่การแปลงวิสัยทัศน์และนโยบาย ไปสู่การปฏิบัติ ผ่านกระบวนการจัดทำยุทธศาสตร์ งบประมาณ แผนการดำเนินงาน การติดตามและประเมินผล จนถึงการปรับปรุงพัฒนาองค์กร โดยมีวิสัยทัศน์ของเทศบาลคือ คุณภาพชีวิตดีทุกด้าน การบริการและการศึกษาพื้นฐานเป็นเลิศ เทศบาลมีปัญหาเร่งด่วนสำคัญ 3 ประการที่จะต้องดำเนินการแก้ไข คือปัญหาปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้น และเทศบาลไม่มีที่ทิ้งขยะเป็นของตนเอง ปัญหาด้านเศรษฐกิจประชาชนยากจนมากขึ้น และปัญหาสุนัขจรจัดในชุมชน ในปี 2565 เทศบาลเมืองเขาสามยอด ได้ผลคะแนนการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น LPA คิดเป็นร้อยละ 87.76 และได้รับผลการประเมินระดับ AA จากการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA คิดเป็นร้อยละ 98.19 เทศบาลเมืองเขาสามยอด มีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 21,766 คน และเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาล คิดเป็นร้อยละ 38.63 โดยมีโครงการที่แต่งตั้งภาคประชาชนเป็นกรรมการติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน โครงการฝึกอบรมกองทุนขยะเทศบาลเมืองเขาสามยอด โครงการชุมชนไร้ถัง โครงการอบรมเพิ่มทักษะการประกอบอาชีพเสริมแก่ประชาชน โครงการฝึกอาชีพระยะสั้นแก่กลุ่มสตรี กลุ่มแม่บ้าน และผู้ว่างงาน โครงการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย โดยเทศบาลเมืองเขาสามยอด ได้ให้คำแนะนำร่วมปรึกษาหารือ และเชิญชวนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ในการประเมินรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปี 2566 จำนวน 5 แห่ง เทศบาลมีการดำเนินโครงการเพื่อเสริมสร้างความรัก ความสามัคคี การอยู่รวมกันอย่างสันติ ขจัดความรุนแรง และความขัดแย้งจำนวน 7 โครงการ ประกอบด้วย โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง โครงการประชุมประชาคม ทุกวันที่ 20 ของเดือน โครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อป้องกันการแก้ไขปัญหาการค้าประเวณี โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน โครงการกีฬาสามวัย โครงการคนสามวัยหัวใจเดียวกันเทศบาลเมืองเขาสามยอด โครงการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นโดยกระบวนการมีส่วนร่วม และเทศบาลมีการดำเนินโครงการเพื่อสร้างความมั่นคงปลอดภัย ดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจำนวน 6 โครงการ โครงการป้องกันอุบัติภัยเทศกาลปีใหม่ โครงการป้องกันอุบัติภัยเทศกาลสงกรานต์ โครงการฝึกอบรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เยาวชนอาสาป้องกันภัย โครงการฝึกอบรมให้ความรู้ป้องกันและระงับอัคคีภัยในชุมชน โครงการจัดทำแนวกันไฟ โครงการฝึกอบรมให้ความรู้เสริมสร้างศักยภาพผู้นำชุมชนต้านยาเสพติด โครงการตามแผนพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาลในปีงบประมาณ 2565 เทศบาลสามารถดำเนินการแล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ และมีกลไกในการตรวจสอบควบคุมการบริหาร และดำเนินงานให้ปราศจากการทุจริต เพื่อสร้างความโปร่งใส การทุจริตต่อต้านในหน่วยงาน ประกอบด้วย โครงการเครือข่ายป้องกันการทุจริต โครงการอบรมพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ PMQA โครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน โครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการจัดซื้อจัดจ้าง และเทคนิคการจัดทำแผนที่ภาษี และทะเบียนทรัพย์สินแก่บุคลากรเทศบาลเมืองเขาสามยอด โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพการนำองค์กร อย่างมีวิสัยทัศน์และธรรมาภิบาล ในปีงบประมาณ 2565 เทศบาลมีการออกเทศบัญญัติจำนวน1เทศบัญญัติ คือเทศบัญญัติเทศบาลเมืองเขาสามยอด เรื่องให้ดำเนินการเทศพาณิชย์สถานธนานุบาล โรงรับจำนำ ประกาศณวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 และมีเทศบัญญัติที่เทศบาล มีผลการบังคับใช้อยู่ในจำนวน 12 เทศบัญญัติ เทศบาลมีการใช้เทคโนโลยีโดยใช้โปรแกรม แอปพลิเคชันที่เทศบาลพัฒนา หรือจัดทำขึ้นเองประกอบด้วย แอปพลิเคชันเทศบาลเมืองเขาสามยอด เว็บไซต์เทศบาลเมืองเขาสามยอด Facebook เพจเทศบาลเมืองเขาสามยอด ระบบการชำระภาษีผ่านระบบ Corporate Online กลุ่มรายการชำระภาษี เทศบาลยังมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารงานภายในเทศบาล ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ได้แก่แอปพลิเคชันเทศบาลเมืองเขาสามยอด เพื่อให้บริการประชาชน ระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ e-สารบัญ นอกจากนี้ เทศบาลเมืองเขาสามยอด มีการดำเนินโครงการพัฒนาที่มีการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆในพื้นที่ โดยมีการบันทึกข้อตกลง MOU ว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี กับโรงเรียนเทศบาลเมืองเขาสามยอด1บันทึกข้อตกลง MOU ว่าด้วยความร่วมมือในการบริหารจัดการระบบป้องกันน้ำท่วม ระหว่างกรมโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรี และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเทศบาลเมืองเขาสามยอด มีการดำเนินโครงการพัฒนาที่มีการทำงานร่วมกันกับวัดพระบาทน้ำพุ ในกิจกรรมมอบถุงยังชีพและแพมเพิร์สให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง โครงการประกวดชุมชนน่าอยู่อย่างยั่งยืน การสนับสนุนชุดคัดกรองหาเชื้อโควิด-19 แบบชุดตรวจ ATK ให้กับโรงเรียนเอกชน โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ และโรงเรียนเมืองระโววิทยา บันทึกข้อตกลง MOU การขอรับเงินอุดหนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ เทศบาลยึดการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล โดยยึดหลักประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม โดยใช้หลักการบริหารของการมีส่วนร่วม และการสร้างเครือข่ายจากทุกภาคส่วนสังคม บริหารงานเชิงรุกสร้างนวัตกรรม เพื่อองค์กรให้ได้รับผลลัพธ์ที่ดี ประชาชนได้รับการดูแลและแก้ไขปัญหา และตอบสนองต่อความต้องการ ปัญหาโอกาส และศักยภาพขององค์กร